เสื้อจัดโปรโมชั่นลดราคานะคะ790 บาทนะ รุ่นนี้นะคะทักทายลูกค้าก่อนนะคะ เอื้องเจ้าของร้านลูกค้าจะได้มั่นใจนะคะว่าสินค้าตรงปก ลูกค้าจ๋าเอื้องแจ้งก่อนนะว่าเสื้อรุ่นนี้ น่ารักมากน่ารักมากแล้วก็ผ้าดีผ้านิ่มสำหรับใครที่แพ้ง่ายนะ รุ่นนี้ เอาไปเลย รุ่นนี้เอาไปเลยคือใส่กับชุดไทยใส่กับผ้าถุงสวยสวยมากๆเลย แต่ว่าเอื้องนำมาจัดโปรโมชั่นนะคะ790 บาท มี 3 สี สีชมพู สีทอง แล้วก็สีขาว แต่ว่าแจ้งก่อนว่าเหลือแค่ไซส์ XL แล้วก็ 2XL เท่านั้น ราคารุ่นนี้มาแรงมากนะคะ มาแรงมาก แต่ว่าเอื้องนำมาเคลียร์สต็อกก่อน เคลียร์สต็อกก่อน แต่ถ้าล็อตใหม่มาราคานี้ไม่ได้นะลูกค้า เพราะว่าเอื้องจัดโปรโมชั่นลดราคาให้ เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ790 บาท ได้เฉพาะเสื้อนะ ไม่รวมผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงไม่รวมนะ 790 บาท ผ้านิ่มใส่สบาย detail ของเสื้อน่ารักมาก เอื้องซูมให้ดูชัดๆ จริงๆ เอื้องอยากจะแนบภาพให้ดูมากกว่านี้ แต่ว่าเอื้องทำไม่เป็น เอื้องทำไม่เป็นนะ ขอดูภาพรีวิวได้นะ หรือว่าที่นางแบบใส่เพิ่มเติมได้ด้านหลังเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าเอื้องให้ดู detail ก่อนว่าตัวเสื้อสังเกตตรงหน้าอกไหมคะ หน้าอกจะติดแต่งกระดุมนะ แต่งกระดุมด้านหน้านิดนึง มีการระบายแขน แล้วก็มี เข็มขัดแถมให้ด้วยนะ ถอดออกได้ เสื้อเนี่ยจะมีเข็มขัดสีเดียวกับตัวเสื้อนะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ XL แล้วก็ 2XL รอบอก 40 แล้วก็ 42 นะคะ แนะนำให้เผื่อหลวมนะ อย่าเลือกพอดีตัวเกินไปนะคะ เพราะว่าชุดสำเร็จรูปเนี่ย บางครั้งเนี่ย เราต้องเผื่อไม่ใช่ว่าเราอก 40 ก็เอาอก 40 เลย เราควรจะเผื่อให้มันมีความยืดหยุ่นตัวเสื้อเนี่ย ผ้านิ่มใส่สบายไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รุ่นนี้เอื้องจัดโปรโมชั่นให้จริงๆแล้วเนี่ย รุ่นนี้เอื้องไม่ คือต้นทุนมันสูงยังไม่อยากจัดให้แหละ แต่ว่าเพราะว่ากำลังผลิตเพิ่ม แต่ว่าตอนนี้สต็อกมันเหลือแค่ไซส์ XL แล้วก็ 2XL เท่านั้นนะจ๊ะ ลูกค้าเห็นหน้าเห็นตาเอื้องด้วยนะ ลูกค้าจะได้มั่นใจว่าสินค้าร้านเอื้องตรงปกแน่นอน มั่นใจคุณภาพ แล้วก็ราคาดี เมื่อตอนเช้าพอเอื้องโพสต์ที่หน้าบ้านฟ้าไปลูกค้าขาประจำที่ซื้อไปแล้วก็รีวิวให้บอกว่าสวยมาก แล้วเอื้องก็บอกว่า ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าตอนที่ลูกค้าซื้องานเต็มไปอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ที่เอื้องลดเนี่ยจัดโปรให้เพราะว่าเหลือสต็อกไม่เยอะ เดี๋ยวถ้าล็อตใหม่ก็จะเป็นราคาปกติ ถ้าหากใครทันราคานี้เอื้องแนะนำนะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่เป็นไร คือพี่ซื้อไปแล้วใส่แบบใส่บ่อยมาก ใส่แมทกับผ้าถุง ใส่ได้หลายโอกาส แนะนำนะรุ่นนี้ ขอดูรีวิวได้นะคะ ขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะ